ถ้าไม่พูดเดี๋ยวให้สวนยัน4 โมงเย็น บอกแล้วว่าใครเท้าผิดให้เปลี่ยนเท้าได้เลย ไม่ต้องก้มดูเท้า พูดออกมาพูดออกมา นะ เดิน ยกเท้าสูงสูง ทำไมไม่พูดล่ะซ้ายขวาซ้ายอ่ะ เห็นไหมเสียงยังกล่าวอยู่เลยเลี้ยวแล้วเลี้ยวไอริมนี้ก้าวยาวทีละแถวทีละแถว เสียงยังไม่พร้อมกันเสียงยังไม่พร้อม ซ้ายเลี้ยว
ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย